สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศยามค่ำๆครับ แดดร่มลมตกนะครับ เบิ่งบรรยากาศอยู่หลังเวทีครับพี่น้อง วันนี้ทีมงานเรา มีหยังอีกมาทางพี้
สีเขียว สีเขียว
ป๊าด สวัสดีจ้า ขายหยังน้อ
โอ้ย ขายบักข้อค่ะ
โอ้ย คุณป๊าด
ขายบักข้อ
สายไฟบ่มียาวๆบ่จ้า
อันบ่จ้า
มีให้เช่าเด้อจ้า 30 เมตร ป๊าด เพิ่นขายหยังนอ ขายซุอย่างบ่จ้า
ขายทุกอย่างจ้า ขายฮอดพัดลมจ้า
โอ้ โอ้ พัดลมก็มีขาย
จะขีดมาจ้า
นี่หอดตาจัง
แมวเหมือนไป
ขายก็บ่เป็นตารวยดอก เพราะว่าอีนี่เป็นตากินหลาย <laughs> เดี๋ยว อีนี่เป็นตากินหลายให้
จะสร้างเนาะ โอ้ย
อย่าเป็นอาหารนางเก้าอี้เด้อลูกเด้อ
เป็นหยัง
มันสิหัก อ้าว มีฮอดจักรยานขายน่ะ
นี่คันนี้มาแม่
โอ้ย รถ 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 มาอีก รถมา รถมาแหม่ ห่วย
สวัสดีครับพี่น้อง ฮอดห้องฮอดบ้านแล้วกันนะครับ
โอ้ย เพิ่นเอา เพิ่นเอารองเท้าบูทมาขาย
อ้าย เกิบกับตีนแหม่
โอ้ย
ตัดอ้อย ตัดอ้อย
นายดีบ่ เกิดมาเพื่อบุหรี่เดียว
นั่งนี่เลยบ่นี่
รถแต่งตัวได้นี่
ระวังของหายเด้อ ต้องมีคนเฝ้าเด้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาจะถอยอีกได้พอ
บ่ โอ้ย อีผากมึงเอ้ย มึงก็บ่เบิ่งกูนะเนาะ เอก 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 เออติ เดี๋ยว มันสิแกล้ง มันสิตำกูได้มึงหนึ่งน่ะ มันหาเรื่องกูบ่ หาเรื่องกูเป็นบ่มึงหนึ่งน่ะ โอ้ย คือหัว กูรู้จักนิสัยมึงอยู่
คือหัวค่ะ
มึงหันนิสัยอันมึงนั่นนี่ล่ะ มักอันรังแกแต่ผู้อันบ่มีแฮงต่อสู้
ผู้เฒ่า
อุ้ย มื้ออื่น 300 กว่าโลได้ไป ขับไปดีๆ
แบบนึง เครื่องบิน
ใส่เครื่องบิน
นี่
มาจักคน สี่คนบ่นี่
ห้า
โอ้ หนังมันมีแคปอยู่เนาะ เออ อุปกรณ์การแสดงบ่น่ะ
เนี่ย
เด้ผู้บ่าวผู้บ่าวน่ะทำไร
ผู้บ่าว
โอ้ย เป็นแต่เขาบอกมาเบิ่งหมอลำให้
มีหนึ่งว่าถามหมอลำหมอลำบัตรจักบาทพะนะ
เออ
หมอลำตอบว่าบ่ฮู้คือกันจ้าหัวแต่มาฮอด
เออ
บ่มาเบิ่งแม่มันดอก
เออ โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีจ้า โอ้ สิผูกก็ผูกไปผูกใส่ต้นใหญ่ๆเด้อ ต้นน้อยงามันสิหัก
นี่หยัง
เอาผูกคอ เอาไปอาบไหนน่ะ วัด
ไปอาบกับวัดศิวดลเหรอ ซื้อไปอีกเอาไว้กลาง
ไปกลางกลางเราเย่พอดีเราเย่
ๆมาเด้อจ้า
ปันปันไปใส่นี่ปันปัน
ฮะ
ปันปันไปไหน
น่าจะไปหลังเวทีแล้วปันปันก็มากับปันแบ่ง
ปาดปักไม่อยู่กลางป่าพี่น้อง ปาดรถนอน รถนอนอลิสานะครับผม
รถเพิ่นเขาเป็นรถนุ
มีงูมีหยังบ่ที่แหลกๆมีงูมีหยังบ่
ก็มีขี้เข็บ
ที่ขี้เข็บไม่งอดใช่เนาะเออ
แม่นลูกบ่มีค่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวขอบ้านเรียบสวีขึ้น
เป็นหอดสร้างไฟพี่น้อง
เขาขึ้นรถแล้ว
เออ เขาบอกให้ไฟมันก็สิแตกตุ้ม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  <laughs> เอากูสิถาเบิ่งเอา เอาสิถาเบิ่งเอา เออเสียนนท์มาเอาขึ้น
เดี๋ยวนนท์ที่ส่ง
ใช่แล้วขึ้นนี่พ่อใหญ่โดมกูสิมาต่อแล้ว
พี่ดมมาปักขึ้นนะพ่อ ต่อแล้ว
โอ้ย ห้องน้ำ10 บาทนะครับ เสียนนท์ต่อจะมาว่าพืชข่อยเลย กินแล้วกินแล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
ผมบอกแม่ว่าเนี่ยแบบอย่างที่ดีเนี่ยต้องไปไอ้เป็นที่อะไร ย่างกูโลเกเรไปที่แบบบ้า
เห็นยังกระทายคุณ
ผงน้ำตาลน้ำปลาน้ำเมียง
เดี๋ยวจะไปถ่ายหน้างานอยู่ ถ่ายให้ครบหมดเลย นี่หลังเวทีถ่ายหน้างงหน้างาน
อันนี้คลิปเท่าไหร่ที่เท่าไหร่จ้ะ
เมื่อวันที่เก่าเมื่อที่8ล่ะ
นิดๆหน่อยๆ
ถ่ายไปเลย กลัวสิหอดเตยล่าเนาะ
ครับ
เอา
บอกกันว่าแบบพี่
ก่อนแต่งหน้า หลังแต่งหน้าช่วงตลก เต้ยลากินข้าว
ปวดขาล่ะ
อย่างไร
ยังออกงาน
พี่น้องมันก็เบิ่งอยู่อยู่
ใช่อันนี้ยังไม่ก็ไม่ได้ เอาได้หลายเมื่อกี้อ้อไปอ้อมา
บรรยากาศดีมากเลยครับ
เดี๋ยวอีบอก
ผู้ใด
มือกลอง มือกลองสอง
เอามาตีข่อยร้องอีกแน่ ข่อยดังเลยเด้อ
จงไปตีอันมื้อนี้แน่ติ
กระมวลชัยทักมาข่อย ยายเจ้าคือร้องจบรถไม่มีเพิ่น <laughs> ก็เลยว่ามุดน้ำเอาเลย
เออ
คอมเมนต์เมื่อคืนนี่ เพิ่นมักตลก เพิ่นมักตลกเหรอ
เออ
พี่ยงไล่สุด
อ๋อ
ตลกหาเด็กดัก
อย่าเว้า อย่าเว้า
บ่ได้เด้
มันสิเป็นประเด็น
แม่น
ข่อยสิได้ขึ้น อย่าเว้า
ข่อยสิได้ขึ้น
เออ อย่าเว้า เฮ้ย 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 นี่บัดนี้ <laughs> ยูทูบเบอร์ยักษ์
ยังว่าบ่ล้มน่ะ
บ่ล้ม แต่ขนาดจานเบิร์ดยังบ่ฟรีเนาะ เห็นว่าจานเบิร์ด
บ่ล้ม
คันล้มนี่
มันลื่นซื่อๆ
หลีกมันได้ก็บ่พ้น จมลงคือเก่า
โอ้ จะได้หาอาบน้ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอันแล้วคลิปนี้ก่อนจะได้หาอาบน้ำ
อาบน้ำดีๆ จ้ะ
แม่นบ่ นี่ใช่ไหม
จ้ะ
ซักแห้งรถแล้ว
โอ้ สิไปอยู่กับปุกลูกกับไป บ่ได้ว่าหยัง
อยู่เพชรบึงกุย
เออ เพชรบึงกุย วันนี้ไม่มีฝนนะครับ วันนี้น้องฝนไม่มา มาแต่น้องบีครับ ไปเห็นรถนอนดาหวันไป
อยู่ไส
โอ้ย เขาเอารถคอนเทนเนอร์มาพุ่น รถนอนดาหวันแหม
ที่มากับแก้มติ
แก้ม ปันปัน อลิสา
เป็นรถอะไร
เขา โอ้ เขาสั่งมาใหม่เลย รถส่งพัสดุ เสียนนท์งง งง
แบบใดอีกเนาะบัดนี้
งง งง ข้อยก็งงคือกัน ไปหาอาบน้ำก่อน เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง โอ้ ปิยพรอาบไหนอ่ะ โอเค โอเค ล้างก่อนเลย ล้างก่อนเลย นี่ยัง โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ย กะใช่เนาะ
สำบายดี คืออัน กินข้าวกินน้ำบ่นี่
กินจ้า
บ่ มาเบิ่งบ่มื้อแลง
มา
โอเค
บ้าน ครับผม อยู่ในเมืองอุดรล่ะ พอดีมาพ้อ พากันมา
กำลังสิไปหาอาบน้ำ
กำลังสิอาบน้ำ
แม่นครับ
เออ กับตีอันอยู่อำเภอเพ็ญกับไปมันกิน
อ๋อ
แม่ไอ้ตัว
ครับผม ครับผม เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อน
จ้า จ้า
ครับผม จ้า ครับผม
จ้า จ้า
เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอ เดี๋ยว shower อาบน้ำ shower
แล้วเหรอ
เออ เออ ครับผม
จ้า จ้า
ครับผม ครับผม เล่น 6 โมง
เด้ คือว่าเจ้าได้เจ้าลำออกฉากแรกก็หมู่ลำ แม่น ลำก่อนสองฉากกันบ่
สามฉากพุ้น ข้อยลำผู้เดียวสามฉากเลย
เอาพ่อใหญ่หนองบูมันมาเล่นนำหั่นว่า
ผู้ใด
พ่อใหญ่หนองบู พ่อใหญ่บู บ้านหนองบูแล้วเขาเล่าว่าเบิ่งคลิปเจ้าซุมื้อแล้วว่า คันเจ้าได้มื้อใดถึงแสนคนเบิ่งที่ยังจะ
แสนวิว
แสนวิว เราขอเสียบเจ้าตัวหนึ่ง
โอ้ แสนซับ แสนซับ
แสนซับ เออ เจ้าได้บอกไว้แต่ว่า เออ สิบอกให้ดอก เจ้าว่าสิคันได้แสนซับ เจ้าว่า
ข้อยสิเฮ็ดเสื้อแจกเด้ 1,000 โต
เจ้าว่าสิซื้อกีตาร์ตัวใหม่ข่อยแม่นบ่
โอ้ ข้อยว่าข้อยถืกเลขผู้ดอกอันนั้นน่ะ
บ่ อันแม่นนี่ล่ะแสนซับ
บ่แม่น คนละอัน
แม่นบ่
แสนซับมันสิได้อิหยัง บ่ได้แต่โล่ เจ้าก็เอาโล่ตัวไปเล่นแทนกีตาร์ ผู้ใดนอนอยู่นี่ โอ้ อาจารย์อัน อ่ะ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้า พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุคนเด้อ ดังเด้อ เด้อ เด้อ ดังเด้อ ตึง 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 ลาคลิปให้ได้แม่ลำไย
จ้า มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่
เล่น อุดร บ้านหยัง บ้านหยัง
บ้านหยังล่ะฮะ บ้านหยังบอกแม่ดู
หนองลีหู
อุดร
หนองลีหู
บ้านหนองลีหูๆ
เว้าดี
บ้านหนองลีหู
เว้ากลับเบิ่งดู
โอ้ จักหลี แล้วเว้าไปทั่วเนาะ
<laughs> อ่ะ พ้อกันมื้อแลงครับพี่น้อง สวัสดีครับ